สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาไปรับของฟรี บอกเลยนะคะเป็นของที่ต้องมีเพราะมันสวยมากตั้งสองชิ้นแน่เป็นกระเป๋านะคะ รูปรักบี้นะคะ กับหมวกสุดเท่โอ้โหมันต้องมีแล้วแหละ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ ใต้คลิป ไปดูกันเลยจ้า ว้าวว้าวว้าวเราเข้า map กันมาแล้วบอกเลยว่า map มันสวยมาก ภารกิจของน้องๆนะคะ ง่ายนิดเดียวเองค่ะ เพียงน้องๆนะคะ เก็บลูกรักบี้นะคะ ให้ได้ครบสิบลูกนะคะน้องๆก็จะได้เลย บอกเลยแบบนี้วิ่งไวนะคะ
Okay.
แป๊บเดียวก็ได้เลย เรามาเก็บลูกที่หนึ่งกันดีกว่า นี่มันก็จะขึ้นนะคะว่าหนึ่งทับสิบพี่แป้งก็ได้มาแล้วนะคะหนึ่งลูก เราวิ่งไปเก็บลูกที่สองกันเลย นี่อยู่ข้างหน้าเรานี่เอง บอกเลยว่ามันง่ายมาก แต่น้องๆอย่าเพิ่งปิดคลิปนะคะ เพราะว่าถ้าน้องๆปิดคลิปเนี่ยน้องๆจะไม่รู้ว่า เฮ้ยแล้วเราจะรับหมวกกันน็อกยังไงอะต้องดูให้จบคลิปนะ เราไปเก็บลูกที่สามกันเลย นี่ฮึบกระโดดขึ้นมาโอ้อยู่บนเสานี่เอง ลูกที่สี่นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้ เราก็วิ่งมานะเก็บลูกที่ห้ากันเลย นี่ตรงนี้ เราก็จะวิ่งหาลูกที่หกของเรานะคะ อยู่ใต้เต็นท์นี้นี่เอง ลูกที่เจ็ดก็จะอยู่หลังป้ายนะคะ เค ซี นะ ตรงนี้นะคะน้องๆ เราวิ่งไปหาลูกที่แปดกันเลย โอ้โห อยู่สักไกลเลย แต่ไม่เป็นไร มันวิ่งไวนะ พี่แป้งไม่ได้ก่อคลิปเลย มันวิ่งไวจริงๆ เราไปหาลูกที่เก้ากัน บอกเลยหาแป๊บเดียวน้องๆ ได้แล้ว เราไปเอาลูกสุดท้ายกันเลยดีกว่า ลูกสุดท้ายนะคะ จะอยู่บนเต็นท์ให้น้องๆปีนกล่องขึ้นไปบนหลังคาเต็นท์นะอึ๊บหามุมดีๆ แล้วก็ปีนขึ้นไปเลยจ้า เราได้ครบแล้วทั้งหมดสิบลูกนะคะ มันก็จะขึ้นด้านล่างขวามือนะคะน้องๆว่า เฮ้ย เราเก็บครบแล้ว เราก็ต้องได้ลูกรักบี้ที่เป็นกระเป๋าสุดน่ารักแล้วว่ะ เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปรับนะคะ หมวกอีกอันนึงบอกเลยว่าเท่มาก วิธีก็รับง่ายจริงๆ น้องๆเดินตามพี่แป้งมาเลย นี่น้องๆวิ่งเข้ามาในกลมๆนะคะ เขาจะพาเราว้าไปอีกแมปนั่นเอง ไปเลย นี่เขาบอกให้เราไปท่องเที่ยว ไปไหนอะเขาวาร์ปมาแล้วจ้าอีกแมปหนึ่ง นี่พอน้องๆเข้ามาก็ได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะก็แค่วาร์ปเข้ามาแล้วก็ได้ของเลยนะคะ เป็นหมวกสุดเท่ ของมันต้องมีไง เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเฮ้ยมันได้ของจริงไหมแล้วใส่มันจะสวยแค่ไหนอะไปดูกันเลยค่ะ ว้าวว้าวว้าวเราได้กระเป๋ามาแล้วเฮ้ยทำไมมันแบบดีทรงดีไซน์มันเท่ขนาดเนี้ยน้องๆจะต้องรับแล้วนะ มันสวยมากจริงๆเลย พี่แป้งก็ไม่รู้นะคะว่ามันมีมานานหรือยังแต่พี่แป้งก็เพิ่งได้ไง น้องๆก็ต้องมีนะหูสีม่วงโคตรเท่เลยอะอันที่สองนะคะจะเป็นหมวกนะบอกเลยว่าใส่แล้วหัวไม่โผล่แน่นอนแต่ผมโผล่ไง อ้าว นั่นแหละ แต่มันก็เท่ไงน้องๆ มันก็ mix and match ได้หลายชุดมากเลย เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยนะคะ พี่แป้งนะคะลงคลิปห้าโมงเย็นทุกวันนะน้องๆ เรามาเจอกันได้มาดูกันได้ทุกวันนะ
Okay.
ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย